1 2 3 4 5 เนื่องจากญาติโยมนะครับเป็นหลายพันนะครับก็เลย ค่อนข้างจะตั้งแถวลำบากนะครับเนี่ย ยับเข้าไปในผุนไปยับไปในผุนออกไป แต่ว่าอยู่ฝั่งเดียวกันเด้อว่าซั่น นั่นล่ะ อ้อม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 ไปนี่นี่นี่ แม่นอ้อมคือจังมือแรกนะคือจังมือแรกนะ ครับต้องขอโทษขออภัยนะครับโยมเยอะเหลือเกินนะครับเวลาบิณฑบาตก็เลยลำบากนะครับ โอ้ เอา นะครับยังสับสนกันอยู่นะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะครับ นี่มาทั้งหมู่บ้านนะครับบ้านน้อยคำเม็กนะครับ บ้านน้อยคำเม็กกับบ้าน เล่าข้อหรือบ้านหยังก็เฮ้ยลืมชื่อเลยฮะ บ้านเล่าข้อหรือบ้านหยังก็เพิ่นมาใส่บาตรนำ ห้วยคอ น่าจะเปลี่ยนชื่อให้ญาติโยมใหม่แล้วนะครับนี่ ดีเนอร์นะครับนี่ นะครับจัดเข้าล็อกแล้วนะครับนี่ให้แม่ขาวแม่ชีผู้มีอายุน้อยอยู่ด้านนี้นะครับ
ดีพร้อมเนาะกับนิมนต์พระอาจารย์
เด้อ
ครับผม
พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับจะได้เป็นประมุขประธาน
แล้ว
เอา
แม่ชีตั้งจิตตั้งใจเด้อ
<laughs> พระอาจารย์
ใส่บาตร
มหาสุนทรศีลสุทโธนะครับวัดใหม่สันติสุขนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจ
เมตตาเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ
ฝากความศรัทธาเลื่อมใสมั่นคงเคารพในศาสนา
หลังจากมาช่วยงานนะครับให้ธรรมะนะครับอบรมทั้ง
ในพระ ธรรมพระเจ้าพระสงฆ์ที่มาก
เยาวชนนะครับทั้งให้ธรรมะแก่ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ
เกิดบุญเกิดกุศลในจิตในใจ
เสียดายนะครับมีเวลาน้อยนะครับถ้าอยู่จน
ตามความปรารถนาเอาไว้
เสร็จงานปฏิบัติธรรมจะดีนะครับ
กับพุทธทานเด้อพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง
มากกว่านี้อีกนะครับนี่ เด้อนะครับ
ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
นี่นะครับนี่
ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่ง
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ระหว่างพระกับโยมก็คงจะประมาณเท่าๆกันนะครับ
แผ่เมตตาให้กับ บุญอุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่เฮาเด้อ
จำนวนนะครับ เริ่มงานมาตั้งแต่วันที่ 12 นะครับที่จริง
ปู่ย่าตายายลูกหลานที่อยู่ห่างไกลไปหาเงินหาทอง
ขบวนของวัดบ้านเกาบอนะครับเดินทางธรรมยาตรา
ขอสำเร็จในชีวิตมีเงินมีทองกลับมา
มาตั้งแต่โน้นนะครับวันที่ 10 นะครับจากวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ
เกื้อกูลเกื้อกูลกันซึ่งกันและกัน
ออกจากวัดบ้านเกาบอนะครับตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็มาที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ
มีความสุขความเจริญทุกคนทุกคน มีความแข็งคลาดปลอดภัยเด้อตลอดดำเนินชีวิต
จากนั้นก็มา ที่นี่นะครับวัดป่าคำเม็กนี่นะครับ
อย่าเจ็บอย่าไข้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทุกคนทุกคน
ร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ว่าเป็นหมู่บ้านน้อยๆนะครับมีประมาณ30กว่าหลังคาเรือนนะครับ ส่วนมากโยมก็เป็นแม่ครัวนะครับทำภัตตาหารนะครับนี่ ไปถ่ายรูปก็จะเจอแต่หน้าเดิมๆนะครับทุกวันนะครับจนจะจำได้แล้วนะครับจำหน้าได้เด้อนะครับแต่ว่าจำชื่อนี่จำยากเหลือเกินนะครับ นี่นะครับผู้ใหญ่บ้านตัวจริงเสียจริงนะครับ <laughs> นะครับพ่อบ้านน้อยใจอยู่นะครับไม่ยอมไปถ่าย <laughs> โยมผู้ชายนะครับ เอาใส่ละผู้น้อยไปใส่ละนี่ พูดนะ โอ้มีตัวเล็กสองตัวเล็กนะครับ เด้อ นี่ชื่ออะไรนี่เหรอเนี่ย น้องไดน่า นะครับจะมีสองเขานะครับนี่ เนาะมาเป็นแม่ชีเนาะ กำลังน่ารักเลยนะครับเนี่ย นะครับส่วนมากก็เป็นแม่ครัวนะครับตื่นตั้งแต่ตี 2นู่นนะครับมาทำครัวที่ วัดป่าคำเม็กแห่งนี้นะครับ ภัตตาหารพิเศษก็คือข้าวจีนะครับข้าวจี100 ล้านล้านที่100นะครับ เด้อ นั่นนะครับ ต้นสายอยู่นี้ปลายสายอยู่นู่นนะครับ งานปฏิบัติธรรมของทุกปีนะครับวัดป่าคำเม็กนะครับวันที่12 ธันวาคมนะครับถึงวันที่ ที่จริงก็19นะครับวันสุดท้ายนะครับแต่ค่ำคืนของวันที่18จะมีพิธีพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ เด้อ นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับออกรับบิณฑบาตนะครับ นี่ พระโฆษกเสียงทองนะครับนี่ พระอาจารย์มหาเป็กนะครับนี่ นะครับได้ยินเสียงท่านนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ ประจำประจำทุกวันนะครับขออนุญาตถ่ายเป็นพิเศษนะครับ <laughs> นี่แม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับคัดแต่คนหนุ่มที่สุดนะครับมาร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ <laughs> ไม่รู้พูดประชดหรือเปล่านะครับนี่ <laughs> ถ้าอายุมากกว่านี้ก็มาไม่ได้นะครับบางคนทำครัวก็ทิ้งครัวมาเลยนะครับไม่ใช่ประโยงนะครับ <laughs> ทิ้งครัวมาแล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ เดี๋ยวไม่รู้จะลืมสูตรแล้วนะครับสูตรทำครัวนะครับ <laughs> เซลคนนั้นคนนี้นะครับนี่ ลืมอีกแล้วนี่ลืมชื่อแล้วนี่ผมจุกนี่ นะครับตัวเล็กๆนะครับกำลังน่ารักนะครับ บ้านน้อยคำเม็กนี่ส่วนมากจะไม่มีเด็กน้อยนะครับ <laughs> นี่นะครับทั้งหมู่บ้านนะครับ โยมผู้หญิงทั้งหมู่บ้านจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนโยมผู้ชายยิ่งน้อยไปกันใหญ่นะครับ <laughs> เป็นหมู่บ้านน้อยๆนะครับโยมทำหน้าที่หลักก็คือดูแลโรงครัวนะครับส่วนโยมผู้ชายจะดูแลน้ำดูแลไฟ ความเรียบร้อยของวัดนะครับมาตั้งแต่เช้าๆนะครับ ตี 1ตี 2นี่เข้ามาที่วัดนะครับกว่าจะกลับก็นู่นนะครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับเด้อเอาเสร็จสิ้นแล้วเด้อขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้เด้อใครมาใส่บาตรมาทำบุญขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อโดยเฉพาะแม่ครัวนะครับเนี่ย